สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนากุมในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงนี้ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ส่วน หลายคนคงจะงงว่าทำไมเขียนว่าราศีกุมนะครับ อันนี้เป็นชาร์ตเดียวกันกับราศีกุม แต่ว่าเป็นลัคนานะครับ จะเน้นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก เพราะว่าผมไม่มีเวลาทำกราฟิกใหม่เนาะ ก็เลยเอาอันเดียวกันได้ แต่ไม่ต้องดูตรงที่ผู้ที่เกิดในราศีกุมนี่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องดู แต่ว่าให้ดูที่จุดสีแดงกำเนิด ลัคนากำเนิดอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ ของคนลัคนากุม ทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์หกห้าเป็นเดือนแห่งความรักหรือช่วงวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ ก็เรามาดูกันเลยว่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงหรือดีหรือเปล่าในเรื่องลักษณะของความรักในเดือนนี้นะครับ เน้นเรื่องความรักเนาะเพราะว่าเป็นเดือนแห่งความรักนั่นเอง ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงนะครับ ดวงแรกได้แก่ดาวพุธ ดวงที่สองคืออาทิตย์ เกต ศุกร์ และอังคารเรียงตามลำดับครับ แต่ว่านัยยะสำคัญของคลิปนี้คือการงาน การเงินและความรักนั่นเอง เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำ ตัวก่อนนะครับ หรือดาววาสนาของเราก็คือดาวราหูนั่นเอง ดาวราหูขณะนี้ อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งนิด นิดหมายถึงอ่อนกำลังหมายถึงด้อย หมายถึง กำลังน้อยนะครับ เออประมาณนี้ ซึ่งอยู่ในภพพันธุนะครับ หมายถึงรากฐานที่แข็งแรงมั่นคง อ่ะกับดีนะครับ มันหมายความว่า ออกแนวทุกขลาภมากกว่า เพราะอะไร ตนุพันธุเนี่ยหมายถึงตัวเราเข้มแข็ง ตัวเรามีศักยภาพ อ่ะขอโทษครับ ไม่ได้ซูมนะ เดี๋ยว คือพูดง่ายๆว่ามันไม่ดีเต็มร้อยอะครับ อืม เนาะ ก็ไม่เป็นไร นะครับ เพราะว่า มันมีตัวช่วยอยู่ อย่างเช่น เดือนที่แล้วจะมีดาวเกตเนี่ยมาช่วยนะครับ ทำให้ฟื้นฟูดาวราหูเนี่ยเป็นราหูปกตินะครับ แต่ตอนนี้ดาวเกตออกไปแล้วนะครับ นี่ช่วงวันที่ ยี่สิบ ก็ยังได้หนึ่งถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์อยู่นะ แต่พอ ยี่สิบ แล้วเนี่ยจะออกเนาะ ก็กลายเป็นว่า พ้นสภาพความความดีตรงนั้นไป ก็กลายเป็นว่าอ่อนกำลังเหมือนเดิมเป็นนิด ถามว่านิดเนี่ยมันเป็นยังไง นิดในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะ ค่อนข้างไปในทางเสียนะครับ เออแต่ว่า ยังดีที่มี ตนุพันธุหมายถึงตัวเรา ตัวเราสามารถควบคุมได้นะครับ มันโชคดีตรงที่ว่ามันเป็นดาววาสนาหมายความว่าตัวเราควบคุมได้ แต่มันก็ทำให้วาสนาเราไม่เต็มร้อยครับ คือพูดง่ายๆว่าดาวราหูเป็นนิดหมายถึง ตัวเราเนี่ยได้คุณงามความดีของภพพันธุ ไม่ได้เต็มร้อยนะครับ ประมาณนี้ มันหมายถึงอะไร พันธุเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะนะครับคือเขาเรียกว่าเจ้าเรือนเดียวกันคือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนพฤษภกับ ตุลนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงดาวศุกร์เป็นตัวเจ้าการก็หมายความว่า ดาวราหูเนี่ยจะให้น้อยตรงที่ว่าปกติพันธุสุภะแปลว่าแต่งงาน แปลว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องของอสังหาใช่ไหมครับแล้วก็ตัวตนด้วยเพราะตัวตนไปตกจึงหมายถึงมีความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยพยายามเติมดาวราหูให้เต็มหมายถึง ทำตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่นะครับวางแผนในอนาคตให้ ให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยเพราะอะไรดาวพฤหัสบดีในเรือนตัวเองตัวเองไปตกเรือน ราหูอ่าขอโทษครับไปตกในเรือนศุกร์ศุกร์เชื่อมเรือนถึงดาวศุกร์อีกทีหนึ่งเป็นภพสุภะแปลว่าอนาคต ดังนั้นเนี่ย คุณเนี่ยต้องเติมดาวราหูให้เต็มคือหนึ่งเรียนรู้ครับดาวพฤหัสบดีกุมตัวแปลว่าโกมุตเกณฑ์หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นหมายถึงตัวเราเนี่ยต้อง คือดาวผู้ใหญ่มาทับตัวแปลว่าดาวผู้ใหญ่เนี่ย ให้คุณให้ประโยชน์ให้สิ่งดีๆกับเราในรอบสิบสองปีนะครับหมายความว่าตัวเราจะมีวาสนาได้จากผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์เห็นไหมครับมันแฝงเรือนมากับดาวประจำตัวเล็งอ่าเขาอยู่ในเรือนเดียวกันแล้วก็ดาวราหูมาจากตัวเองด้วยประมาณนี้เนาะมันก็จะเป็นสามทอดเนาะอะไรประมาณนี้ คือหมายความว่าหนึ่งละเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาในช่วงดาวพฤหัสบดีอยู่แต่กำลังจะหมดแล้วนะเพราะดาวพฤหัสบดีกำลังจะเคลื่อนเดินหน้าเข้าสู่ราศีมีนณวันที่ประมาณแปด เมษายนนะครับก็ ออกไปเรื่องอื่นละเนาะ แต่เขาจะถอยหลังกลับมาราศี คุณอีกครั้งหนึ่งเนาะประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในปีหน้า อ่ะขอโทษกลางปีนะครับทีนี้อืม ตัวเองต้องทำตัวเองเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับตัวเราต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ด้วยเนาะแล้วเราจะดีขึ้นด้วยหนึ่งคือเรียนรู้สองคือ ทำตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่นะครับให้มีหลักการนะครับ อ่าแล้วมันจะเติมเต็มดาวราหูให้มันเขาเรียกว่าให้มันเต็มได้ประมาณนี้นะครับทีนี้ตัวเราเนี่ยจะสร้างความมั่นคงได้จากตัวเราเองด้วยนะครับ ด้วยการเรียนรู้ด้วยการเป็นผู้ใหญ่ด้วยการบริหารจัดการนั่นเองเนาะ มันไม่ได้ง่ายนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเพราะดวงดาวส่งเสริมแต่มันไม่ได้ง่ายหมายถึงว่าบางคนเนี่ยพอดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือน ตนุบอกว่าดีร้อยดีนู่นนู่นดีดีอย่างนี้นะครับมันใช่มันอาจจะดีจริงแต่ว่ามัน มันไม่ได้ดีแบบ ที่เราไม่ต้องทำอะไรนะเพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้การขยับขยายถ้าคุณไม่เรียนรู้ไม่ขยับขยายแล้วมันจะดีได้ยังไงถูกไหมครับประมาณนี้และยิ่งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนที่ดีมากเพราะมาจากภพปัตตนิกุมตัวเป็นประนะครับ หมายถึงว่า เพศตรงข้ามหรือผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะเข้ามาหาเราแล้วได้คู่มิตรใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีและ หนึ่ง ปีมาทับกันพอดีมันหมายถึงได้สองเด้งเลยนะครับเดือนกุมภาพันธ์คุณจะโชคดีสองเด้งเลยนะครับดีในรอบ สิบสอง ปีบวกหนึ่งนะครับหมายถึงดาวอาทิตย์ด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าแต่มันอยู่แค่หนึ่งเดือนนะดาวอาทิตย์อยู่หนึ่งเดือนดังนั้นเนี่ยได้คู่มิตรแค่หนึ่งเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยรีบกอบรีบกำเข้าไว้นะครับในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปก่อนวาเลนไทน์ถือว่าได้ดีจากเพศตรงข้ามมากๆเลยบอกเลยช่วงวาเลนไทน์เป็นช่วงที่แบบดีเวอร์ดีวังปังปุริเย่ที่สุดในรอบเออดีที่สุดในสิบสองราศีของคุณเนี่ยมีข่าวดีมันเรื่อยๆเลยนะอืมบอกเลยสำหรับคนลัคนากุมเนี่ย อ่า ที่บอกว่าลาภะมากุมตัวการเงินมากุมตัวเนี่ยว่ามีเกณฑ์รวยแล้วเนี่ยยังไม่พอนะเดือนนี้คู่ก็เลิศอีกต่างหากนะครับเออดังนั้นเนี่ย ก็หมายความคู่เปย์ได้เลยนะดาวอาทิตย์เนี่ย มาเป็นประหมายถึงเขาตามใจเราเขาเข้าหาเรานะครับแล้วดาวอาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยกุมกันมาจากการเงินและโชคลาภเนี่ยแปลว่าคุณจะได้เนื้อคู่ ที่แบบ ช่วยเหลืออุปถัมภ์คู่เปย์อ่ะเอออะไรประมาณนี้ได้เลยนะแล้วก็หมายถึงว่าการเงินการทองเนี่ยที่ได้จากตัวเองด้วยนะเออก็จะมั่นคงไปซื้ออสังหาได้ด้วยเห็นไหมครับมีอนาคตได้ด้วยเห็นไหมครับดีเวอร์ไม่รู้จะดียังไงแบบ อืม แต่มันก็ไม่ใช่จะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็มีข้อเสียอยู่นะครับอย่างดาวราหูเป็นนิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับก็จะเติมเต็มเนาะคือพูดง่ายว่ามันดีกว่าราศีอื่นแล้วล่ะในสิบสองราศีเท่าที่ผมพยากรณ์เขาเรียกว่าดูมาเนาะแต่อย่าลืมว่าวินาศเนี่ยดาวกองกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้องมีจุดอ่อนอยู่ด้วยนะครับก็ระมัดระวังคือพูดง่ายว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปว่า เส้นยาแดงผ่าแปดหมายความว่าคุณจะไปดีก็ได้จะไปร้ายก็ได้ระวังเรื่องของการกระทำให้ดีแรงกรรมสำคัญกว่าดวงชะตาดวงชะตาไม่มี คือมันไม่สามารถทำอะไรคุณได้อะพูดง่ายนะครับดวงดาวไม่สามารถทำอะไรคุณได้แต่คุณจะทำด้วยตัวคุณเองน้ำมือคุณเอง ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ย อังคารเจอกับเสาร์ภพวินาศคุณคิดดูสิ เออมันก็ร้ายแรงแบบ คือเหมือนกับแบบ แรงกดดันมหาศาลอ่ะอังคารกับเสาร์อยู่ในภพวินาศกดดันอีกหมายถึงไม่รู้จะกดดันยังไงคือคุณเนี่ยเป็นราศีที่ถูกกดดันที่สุดในสิบสองราศีเช่นเดียวกันดีที่ดีที่สุดและกดดันที่สุดด้วย หมายถึงการจะพังด้วยน้ำมือตัวเอง คุณเนี่ย คือราศีกุมเป็นราศีธาตุลมกลางธาตุลมเสถียรมากหมายถึงใช้อารมณ์ ดาวราหูเป็นดาวธาตุลมก็ใช้อารมณ์ พอดาวอังคารราหูอยู่ในภพวินาศเนี่ยก็หมายถึงพังทลายนะครับก็หมายความว่าเราอ่ะ มีเกณฑ์การจะแบบ เหวี่ยงวีนนะครับดาวราหูมันไม่กลัวใครนะบอกเลยนะครับ แล้วมันก็จะพังพังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็วินาศสันตโลไปเลยนะครับทั้งตัวเองและคู่ตรงข้ามด้วยก็คือหมายความว่ามีแรงกดดันสูงแล้วมันก็จะระเบิดออกมาถ้าเปรียบเทียบกับดวงโลกมันจะหมายถึง ลาวาใต้โลกที่มีการกดทับกดดันของแมกมาของพวก หินหนืดใช่ไหมครับ ลาวาใต้โลกเนี่ยมันก็จะดันแล้วก็ปะทุออกมาระเบิดออกมานะครับก็กลายเป็นภูเขาไฟระเบิดและแผ่นดินไหวตามมาด้วย after shock ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยครับนี่แหละมันคือการระเบิดออกมาพอวินาศมันถึงการสิ้นสุดหมายความว่า แน่นอนว่ามันต้องระเบิดแน่นอนนะครับพอระเบิดเสร็จเนี่ยทุกอย่างจะพังทลายเลยรวมทั้งตัวเองด้วยนะครับเพราะมันอยู่ในภพวินาศ เออดังนั้นเนี่ยดาวราหูมันไม่กลัวอะไรนะมันพังหมดเลยนะครับถ้ามัน ถ้าเรารู้สึก ถ้าเราเข้า ถ้าเราเข้าถึงจิตของไอ้ราหูเนี่ย ดีที่ดาวเกตออกไปแล้วแต่มันอยู่ในเจ้าธาตุลมในภพสหัชชะเนี่ยหมายความว่าสังคมจะพลิกผันให้ตัวเราเนี่ย เจอสิ่งวินาศเข้าเห็นไหมครับมันตั้งฉากอย่างเงี้ยเห็นไหมครับการตั้งฉากของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยคือร้ายมากนะครับบอกเลยมันส่งกระแสดาวทุกดวงเนี่ยไปถึงดาวสองดวงนี้ดาวสองดวงนี้ก็ส่งกระแสสัมพันธ์ถึงภพวินาศด้วยดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงเกณฑ์เบียดเบียนดาวทุกดวงจะถูกเบียดเบียนด้วยดาวสองดวงนี้ดาวสองดวงนี้มีอำนาจมากเพราะเป็นเจ้าธาตุลม หมายถึงพลิกผันดวงชะตาได้ทั้งดวงเลยครับ ทำดีมันก็พลิกไปดีถ้าทำไม่ดีมันก็พลิกไปวินาศเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยคนราศีกุมอย่าบอกเลยว่าเส้นยาแดงผ่าแปด รวยก็รวยจนก็จนหมายว่าถ้าเลือกไปดีมันก็รวยถ้าเลือกไป ผิดทางมันก็ล้มละลายอะครับ คู่ก็เช่นเดียวกันอะไรก็เช่นเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันอยู่ที่อารมณ์เลยถ้าคุณ ถ้ากดดันจนแบบทำให้เราทะเยอทะยานได้จนถึงความรวยได้แต่มันก็ถ้าทนไม่ไหวมันระเบิดออกมาทุกอย่างมันก็พังมันก็คือจบสิ้นไปเลยได้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นทุกขลาภดังนั้นเนี่ย คิดดีๆตัดสินใจดีๆแล้วก็พยายามเอ่อ protect สิ่งต่างๆดีๆนะครับจัดการดีๆดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าการจัดการในภพวินาศเนี่ยเอาตัวรอด ดาววินาศดาวพุธในภพวินาศหมายถึงมีสติแล้วจะรอดเออดังนั้นเนี่ยดาวพุธกับดาวเสาร์มันถูกกันนะมันเป็นคู่สมพลหมายถึงการรวมพลังกันให้เกิดความ พลังงานชนิดหนึ่ง ที่จะเอาตัวรอดได้เพราะดาวเสาร์มันเป็นดาววินาศ เกษตรใช่ไหมครับมันหมายความว่าดาวพุธจะฉุดให้ดาวเสาร์เนี่ยเร็วขึ้น เพราะดาวเสาร์มันขี้ระแวง มันเป็นเกษตรไงมันเลยขี้ระแวงมากมันเลยคือแบบว่า ระแวงคูณสองคูณสามไปเลยไม่ยอมเดินแต่ดาวพุธเนี่ยจะปูทางให้มัน ให้ดาวเสาร์เนี่ยเดินได้มันจะไว้ใจแล้วก็เดินทางเดินเดินหน้าต่อไปได้เพราะลดความระแวงลงด้วยดาวพุธหมายถึงความสังเกตหมายถึงการวางแผนล่วงหน้าการวางแผนล่วงหน้าจะแก้ภพวินาศได้หมายถึงว่า คุ้นเคยกับปัญหา คุ้นเคยกับสิ่งที่จะเริ่มต้นแล้วพอเจอปัญหามันจะเข้าใจแล้วก็จะวิ่งเข้าไปแก้ได้ทันนี่ครับความวินาศก็จะไม่เกิดขึ้นการจบสิ้นก็จะไม่เกิดขึ้น คิดก่อนทำพูดง่ายๆดาวพุธจะเป็นตัวแก้ดาวอังคารด้วยว่าดาวพุธเนี่ย คิดก่อนแล้วก่อนที่จะทำประเมินสถานการณ์ก่อนว่าถ้าเราระเบิดอารมณ์มันจะคุ้มค่าไหมกับการพังทลายของชีวิตเอออะไรประมาณนี้ครับก็เอาตัวรอดได้เห็นไหมครับดาวพุธสำคัญที่สุดคือดาวพุธดีที่เดินและดีแล้วนะครับอืมประมาณนี้นะก็โอเคมีสติเข้าไว้ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วคุณจะรอดทุกอย่างแล้วคุณจะปังมากๆเลยนะครับในรอบสิบสองปีบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเข้าการเงินก็ดีอีกนะครับดังนั้นเนี่ยคนราศีกุมโอ้ย ปังไม่ไหวนะครับแต่ก็อย่าลืมว่ามันจะพังเพราะอารมณ์ของตัวเองนะครับและเนื้อมือของตัวเองดาวอังคารไปถึงการกระทำพังเพราะอำนาจด้วยน้ำมือของตัวเองนะครับน้ำมือของตัวเอง จำไว้ต่อไปเรามาดูเรื่องของการงานนะครับของคนกุมการงานของคุณเนี่ยคือ ดาวอังคารเข้าสู่ภพวินาศหมายถึงคุณจะเด่นจะดังใน ในรอบประมาณปีครึ่งมั้ง ดาวอังคารอยู่ในราศีมังกรสอง ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกห้าในปีหกห้าเนี่ยสูงสุดในรอบปีมันหมายความว่า หรือในรอบปีครึ่งเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยมันก็จะไปขยายการงานลงวินาศแปลว่าอะไร บางคนเปลี่ยนงานตกงานย้ายงานเพราะอำนาจของการทนไม่ไหวอังคารกับเสาร์คือกดดันมากไม่ไหวแล้วเครียดสุดๆถ้าฉันอยู่ต่อนี่ฉันบ้าแน่ๆหรือไม่ก็ พังทลายแน่ๆเลยนะครับคือทำให้ทุกอย่างพังได้ดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนงานซะถ้ารู้สึกอึดอัดถ้ารู้สึกแบบไปไม่ไหวก็ไม่ต้อง move on นะครับคือ move on ได้แต่ต้องพังก่อนวินาศหมายถึงการละทิ้งละวางดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยมันแข็งดังนั้นเนี่ย เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันเนี่ยอังคารกับเสาร์เนี่ยนะครับมันเกิดความเครียดความกดดันสูงมากถ้าทนไม่ไหวก็วางมันซะแล้วเดินหน้าต่อหมายความว่าจบจากงานเก่าแล้วไปเริ่มงานใหม่นะครับรอจังหวะโอกาสไปเริ่มงานใหม่เพราะยังไงคุณก็ยังโชคดีไปอีกหนึ่งปีนะครับที่ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าในสู่ราศีมีนเพราะโชคลาภก็ยังอยู่นะครับยังไงทุกอย่างมันยังโอเคอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับแค่ว่า ดาวประจำตัวจะเข้าสู่ราศีเมษนั่นเองได้เทวีโชคเห็นไหมครับยังไงก็โอเคเข้าสู่สังคมก็ดีต่อ ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเอออะไรก็ไม่คือราหูออกจากความเป็นนิจมาอยู่เนี้ยมันก็ดีถึงจะไม่ได้ความเข้มแข็งก็จริงแต่ว่าก็ยังมีโชคมีลาภมีการเงินได้ง่ายๆอยู่ดีนะครับการงานก็จะเดี๋ยวมันก็จะดีในภพ อ่าตนุเดี๋ยวมันจะเดินเข้าภพตนุมันก็จะได้กลุ่มตัวมันก็จะโอเคขึ้นอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยก็ ปล่อยทิ้งละวางซะประมาณเนี้ยหรือ คุณจะแบบพักผ่อนคือหยุดเนี่ยขอหยุดลางานลางานไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ผ่อนคลายความเครียดเดินทางไปยังต่างถิ่นไปเที่ยวนะครับเพื่อให้เราเนี่ยผ่อนคลายความเครียดแต่โควิดมาก็ระวังหน่อยเนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็จะลดความเครียดได้วิธีการง่ายสุดคือคุณ burn ออกในวินาศหมายถึงการสิ้นสุดหมายถึง burn ดาวอังคารเนี่ยหมายถึงกล้ามเนื้อก็หมายถึง burn กล้ามเนื้อแล้วคุณจะได้หุ่นดี มาอีก step หมายถึงยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ทั้งปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมาด้วยการออกกำลังกายและหุ่นยัง firm อีกต่างหากนะครับพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำมีเสน่ห์เห็นไหมครับอืมประมาณนี้เนาะยังไงเนี่ยก็ ถ้าเผื่อแก้ถูกทางมันก็ดีอ่ะเออเนาะก็พยายามออกกำลังกายด้วยการขจัด ปัญหาขจัดความคิดที่มันลบๆออกไปเราจะได้เหนื่อยกับการออกกำลังกายแล้วไม่อยากไปต่อกรกับใครแล้วระเบิดอารมณ์ออกมาแล้วมันจะได้ไม่เก็บกดมากอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากนะครับ ด้วยวิชาวิชานี้เนาะต่อไป ดาวอังคารยังมาจากเรือน สาชะด้วยสาชะลงวินาศแปลว่าสังคมใหม่เห็นไหมครับละทิ้งซะแล้วเกิดสังคมใหม่ๆหรือเดินทางไกลก็ได้วินาศหมายถึงการเดินทางไกลงานจะได้ได้ย้ายไปยังต่างถิ่นหรือไปอยู่ต่างถิ่นและได้สังคมใหม่ๆด้วยนะครับก็จะเป็นการปลดปล่อย ความเครียดความพลังงานหลายๆอย่างเดินทางอย่างที่ผมบอกเนาะก็จะเป็นตัวแก้อีกวิธีหนึ่งแต่บางคนเนี่ยเดินทางไม่ได้เพราะว่างานต้องนั่งอยู่ออฟฟิศใช่ไหมอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ ลาออกวาง ลาออกแล้วรองานใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้ามันกดดันมากนะแต่ถ้าเผื่อมันทนได้ก็ก็พยายามเดินทางหรือไม่ก็ลาพักร้อนอย่างเงี้ยครับไปไปเที่ยวเนาะอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะมันได้หลายวิธีแล้วแต่คุณจะเลือกเลยนะครับเพราะว่าตามจริงอะกรรมวินาศแปลว่าการสูญเสียการงานหมายถึงจบสิ้นก็หมายถึงตกงานหรือการเปลี่ยนงานนั่นเองก็ได้ด้วยนะครับข้อดีคือละทิ้งแล้วเปลี่ยนงานซะแต่ข้อเสียคือตกงานนะครับแล้วแต่ว่ามันจะอยู่ปัจจัยไหนเนาะทีนี้เรื่องของการเงินการเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมากุมตัวดีเวอร์ดีวังเนี่ยเดือนนี้กุมภาพันธ์เนี่ยได้ดีจากเพศตรงข้าม ได้ดีจากดาวอาทิตย์พฤหัสบดีคือคู่ปีคู่คู่แบบอุปถัมภ์อ่ะเออนะมันกุมกันเนี่ยนะครับสุดยอดเลยคือดีในรอบสิบสองปีแบบ คูณสองเลยนะครับบอกเลยนะก็โอเคที่ยังเป็นภพที่ดีของคุณและมาจากภพที่ดีด้วยดังนั้นเนี่ยแล้วปัตตนิเป็นปะอีกต่างหากนะหมายถึงว่าเขาเปย์เรานะเอออะไรประมาณนี้ถือว่าโอ้โหไม่รู้จะเปย์เออไม่รู้จะดียังไงเรื่องการเงินคือไม่ต้องทายก็ได้แบบดีเบอร์มากนะครับทั้งลาภทั้งการเงินมากุมตัวเนี่ยหวยเรอเบอร์ก็มานะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่า ถ้าได้แบบมีคนซื้อให้ยิ่งดีเลยนะครับเพราะดาวอาทิตย์พฤหัสเนี่ยหมายถึงอ่าคน คนอุปถัมภ์อืมนะครับมันจะออกไปในทางอุปถัมภ์มากกว่าแต่ว่าถามว่าหวยรวยเบอร์ได้ไหมก็พอได้นะครับต่อไปเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะถ้าใครจะหวยรวยเบอร์นะครับแต่หลังวันที่สิบสามนะอืมต่อไปเรื่องของความรักบ้างเนาะความรักของคุณเนี่ยไม่ต้องถ่ายมากเนาะเพราะมันดีอยู่แล้วเรื่องของการเงินก็ประมาณนั้นแล้วกัน มีเกณฑ์รวยอ่ะพูดง่ายเดือนนี้มีเกณฑ์รวยนะครับ อืม สิบสามกุมภานะต่อไปเรื่องของความรักเนาะความรักของคุณเนี่ยคือดาวอาทิตย์มาคุมตัวก็บอกแล้วว่าโอ้ยหวานชื่นลื่นลมมากนะครับ น่าอิจฉามากในในสิบสองราศีเนี่ยเด่นสุดเลยนะครับคู่มาเป็นประเนี่ยมาขอมาขอแต่งงานก็ได้นะบอกเลยนะเพราะว่า อ่าสุภะเนี่ยนะครับ อ่า แต่ว่าอย่างนี้มันมีข้อแม้อยู่นะสุภะลงเรือนวินาศเนี่ยนะครับแล้วมาเจอกับดาวเสาร์เนี่ยบางทีอ่ะ มัน มันมีความทุกข์ลึกๆในใจอยู่บางอย่างนะครับมันไม่ใช่ว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับแต่ว่ามันมันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ติดขัดอยู่เนาะประมาณนี้แล้วดาวประจำตัวเข้าสู่ภพพันธุแล้วมีเป็นนิดเนี่ยนะครับมันก็ยังมี อะไรที่แก็บเล็กๆเรื่องของผู้ใหญ่สมมติว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่นะครับหมายความว่าต้องปกปิดนะอย่าเพิ่งเปิดเผยกับผู้ใหญ่ถ้าเปิดเผยกับผู้ใหญ่เนี่ยพังนะครับเพราะว่าหนึ่งทั้งดาวประจำตัวเป็นนิดเนี่ยแปลว่าเขาจะยังไม่ยอมรับคุณเพราะคุณเนี่ยยังสร้างหลักสร้างฐานยังไม่ได้เพราะมันเป็นนิดอยู่นะครับแล้วก็ คือมันมีความความต้อยต่ำในชีวิตบางอย่างที่เขารับไม่ได้อะผู้ใหญ่รับไม่ได้อะอะไรประมาณเนี้ยของอีกคู่อะของของคู่อะนะครับอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่อืม แต่โอเคหน่อยแต่ผู้ใหญ่ก็ยังช่วยเหลืออยู่นะครับได้อยู่คือได้เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะแต่ถ้าเป็นเดือนอื่นไม่ได้นะเออแต่เดือนนี้มันโอเคอยู่ผู้ใหญ่ยังช่วยเหลือหมายความว่าความรักเป็นความลับไปก่อนแล้วกันเนาะเออจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาได้เพราะมันดาวชุมนุมในภพวินาศเพราะอะไรมันจะเป็นรักทางไกลรักที่แบบคือเราต้องไปต่างถิ่นไงนะครับการงานไปต่างถิ่นเพราะว่าตัวเองก็ต้องไปต่างถิ่นด้วยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ดาวราหูในเรือนสุภะเอออยู่เรือนพันธุแล้วอยู่ ลากเรือนสุภะมาด้วยเนี่ยหมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องไปต่างถิ่นอยู่ต่างถิ่นไปได้ดีต่างถิ่นมากกว่านะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ลงสเปค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันยัง มันมันยังมีแก็บบางอย่างที่เรายังไม่สามารถ คลิกให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมบอกเลยเรื่องของความรักถึงจะดีก็จริงถึงจะผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็จริงถึงจะรวยก็จริงถึงจะอะไรก็จริงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันยังมีความอะไรที่ติดขัดอยู่บ้างบางอย่างคือพูดง่ายว่า ได้ดี เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า แต่มันไม่เต็มร้อยอะครับพูดง่ายๆเนาะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทุกข์ลึกๆในใจเพราะดาวศุกร์เนี่ยนิ่งอยู่ในภพวินาศนะครับดังนั้นเนี่ยความสุขมันก็เนาะวินาศนั่นแหละนะครับมันก็หมายความว่า เป็นรักทางไกลเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ มันยังไม่พร้อมอะอะไรแบบเนี้ยเออเหมือนมันยังไม่พร้อมอะครับมันยังแบบ มันมันมันได้หมดทุกอย่างแต่มันยังดันติดขัดอยู่บางเรื่องบางอย่างแค่อย่างเดียวอย่างเงี้ยครับเออมันมันเหมือนกับ ฟางเส้นสุดท้ายหรือเส้นผมบางภูเขาอะไรประมาณนี้ที่มันยังไม่คลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็รอดูสถานการณ์ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีว่ามันจะเป็นเรื่องราวแบบไหนยังไงก็แก้ไปทีละประเด็นแล้วกันเนาะยังไงก็ดีเวอร์ในรอบ ในรอบสิบสองปีและก็ดีกว่าสิบสองราศีแล้วนะครับสำหรับผมเช็คมานะสำหรับตัวผมเท่านั้นนะคนอื่นจะว่าไงไม่รู้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ